แล้วอยากมีปัญหาอีกคือปัญหาคือว่าคำว่านิพพานเนี่ยฮะ นิพพานของ พระสมมุติสงฆ์เนี่ยฮะ แบบว่านิพพานกันตลอดทั้งวันหรือยังไงฮะ
ฟังไม่ถูกถามใหม่ที่ว่าอย่างไงนะ
คำว่านิพพานเนี่ยฮะของพระพุทธเจ้ากับของ พระสมมุติสงฆ์เนี่ยต่างกันยังไงฮะ
ของพระพุทธเจ้าหรือของพระอรหันต์ หมายนิพพานจริงนิพพานสมบูรณ์เต็มขนาด ทีนี้นิพพาน ของคน ธรรมดานี่ อย่าเอาแต่สมมติสงฆ์ใครๆด้วยก็ได้คนธรรมดา เป็นเพียงขณะ ที่มันยังไม่เกิดกิเลส ขณะใดที่มันยังไม่เกิดกิเลสก็มีความเย็นเป็นนิพพานได้เท่านั้นพอเกิดกิเลสมาก็หายไป ก็เป็นทุกข์เป็นวัฏฏะเป็นสงสารเป็นความเดือดร้อน แต่ของพระพุทธเจ้าหรือของพระอรหันต์นั่นก็ มันหมดกิเลสโดยประการทั้งปวง และตลอดกาลมันต่างกันอย่างนี้ พวกเราธรรมดาถ้าจะมีนิพพานบ้างก็มีเมื่อจิตไม่มีกิเลส เมื่อจิตว่างจากกิเลสเป็นจิตประภัสสรไม่มีความหมายแห่งกิเลส มันก็มีชั่วขณะขณะขณะแต่ก็พอที่จะเลี้ยงชีวิตนี้ไว้ ได้ไม่ให้เป็นบ้านะ ถ้ากิเลสรบกวนไม่ทุกลมหายใจเข้าออกตลอดวันตลอดคืนมันก็ตายแหละ มันก็บ้าแล้วก็ตาย ขณะที่มันไม่มีกิเลสนั่นเราก็มีนิพพานโดยปริยาย ไม่ใช่นิพพานจริงหรือสมบูรณ์เหมือนกับของพระอรหันต์ เราได้ชิมนิพพานตัวอย่างโดยปริยาย คือจิตมันเย็นปราศจากกิเลสคือความร้อน คำว่านิพพานนั่นแปลว่าหมดร้อนไม่มีร้อน คำนี้เนี่ยใช้กันมาแต่ โบราณก่อนนู้นคือว่ามันเย็นมันไม่มีร้อน นั่นของที่ติดไฟไฟลุกอยู่ถ้ามันดับไฟลงก็เรียกว่ามันนิพพานเหมือนกัน ที่ว่าทานไฟนิพพาน แกงกับ ในครัวนิพพานเย็นลงกินได้ นั่นก็ใช้กับวัตถุเมื่อวัตถุมันเย็น ใช้กับสัตว์เดรัจฉานเมื่อสัตว์เดรัจฉานตัวนั้นไม่มีอันตราย เพราะฝึกดีแล้วไม่มีอันตรายต่อไปเรียกว่ามันเย็น นี่ของคนเราก็เมื่อใจคอมันเย็นเมื่อกิเลสมันไม่รบกวนนั่นคือนิพพาน แม้แต่เย็นอกเย็นใจตามธรรมดานี่ก็สงเคราะห์นะใช้คำว่าสงเคราะห์รวมลงไปในนิพพาน มันจะเป็นนิพพานอย่างเดียวกันไม่ได้หรอกแต่ว่ามันให้มันรู้รสรู้อาการหรือ ได้ชิมรสเหมือน ชนิดเดียวกันได้ รสเมื่อกิเลสไม่เกิดขึ้นรบกวนคุณจำไว้อย่างนั้นนะรสของพระนิพพาน พอกิเลสเกิดขึ้นรบกวนก็เป็นรสของวัฏฏะสงสาร พอกิเลสไม่รบกวนจิตมันว่างมัน เย็นมันหยุดมันเกลี้ยง เมื่อนั้นกำลัง ชิมรสของพระนิพพาน ที่ผมเรียกว่านิพพานที่นี่และเดี๋ยวนี้คืออย่างนี้ คนเขาไม่เข้าใจเขาก็ด่าเราว่าเราพูดโกหกหลอกลวงประชาชน นิพพานที่นี่และเดี๋ยวนี้ เพราะเขาได้รับคำสั่งสอนมาแต่ว่าต้องอีกหลาย หลายหมื่นชาติแสนชาติจึงจะนิพพาน นี่ที่นี่เดี๋ยวนี้ได้ยังไง มันไม่ใช่ความหมาย เดียวกัน แต่มันเป็นความ อะไรเดียวกันโดยปริยายนะ ปริยายเดียวกัน พระอรหันต์ท่านหมดกิเลสท่านก็เย็นหมดกิเลสไอ้เรานี่เย็นเมื่อ กิเลสมันว่างไป บางคราวบางคราวโดยเหตุบังเอิญก็ได้ โดยเหตุบังเอิญก็เรียกว่าตทังคนิพพาน มันมีความเป็นไปบังเอิญในชีวิตของมันกิเลสมันไม่เกิดเอาก็เป็นนิพพาน เพราะว่างกิเลสชนิดนั้น ถ้าเราบังคับจิตไม่ให้เกิดกิเลส มันก็ว่างไปจากกิเลสมันก็เป็นนิพพาน อีกชนิดหนึ่งก็เรียกว่า อะไรนะวิคัมพนะวิคัมพนะนิพพาน คำเหล่านี้ไม่มีในพระบาลีไม่มีในพระพุทธภาษิต มีหนังสือชั้นหลังๆต่อมาก็อธิบาย มันมีได้มีบ้างเหมือนกันแหละเช่นคำว่าตทังคนิพพาน ทิฏฐธรรมนิพพานนี่ก็มีพระพุทธภาษิต แต่ที่มาจัดเป็นรูปเป็นแบบเป็นชุดเป็นนี่มันจัดกันชั้นหลังในหนังสือชั้นหลัง ไม่ใช่ว่าหมดกิเลสสิ้นเชิงเป็นพระอรหันต์นั่นก็เรียกว่า สมุจเฉทนิพพาน สมุจเฉทนิพพาน แล้วเรียกเป็นประหารก็เรียก เป็นวิมุตติก็เรียกตทังควิมุตติวิคัมพนวิมุตติสมุจเฉทวิมุตติตทังคประหารวิคัมพนวิหารสมุจเฉทประหารนี่ มีสามนี่ เป็นหลักอะ ถ้าบังเอิญเป็นก็เรียกว่าตทังคะ ถ้าเราจัดการมันลงไปควบคุมมันไว้ก็เรียกว่าวิคัมพนะ แต่ถ้ามันหมดเลยหมดสิ้นเลยเพราะเหตุ สิ้นกิเลสนั้นก็เรียกว่าสมุจเฉท ตทังคะแปลว่าบังเอิญด้วยเหตุการณ์นั้นๆวิคัมพนะแปลว่าข่มไว้ สมุจเฉทะเราถูกตัดทำลายไปโดยสิ้นเชิง คุณควรจะตอบได้เองว่า นิพพานของคนธรรมดากับนิพพานของพระพุทธเจ้าต่างกันอย่างไร อันโน้นมันจะเป็นสมุจเฉทะของเราก็เป็นวิคัมพนะบ้างเป็นตทังคะไปบ้าง ถ้าอยากจะรู้เรื่องนี้จริงก็ไปเฝ้าสังเกตตัวเองว่าเวลาไหนบ้างที่กิเลสไม่ได้เกิดขึ้นเผาลน จะรู้นิพพานจริงกว่าผมพูดให้ฟัง หรือไปอ่านหนังสือ คุณไปเฝ้าดูตัวเองเวลาไหนบ้างที่กิเลสไม่เผาจิตใจเมื่อนั้นน่ะมันอยู่กับนิพพาน จะโดยบังเอิญก็ได้หรือโดยคุณพยายามมันก็ได้ มันจึงเป็นนิพพาน ชั่วขณะชั่วขณะ หรือว่าในระดับ ที่ยังไม่เต็มเปี่ยม โดยกาละก็ชั่วขณะ โดยเทศะ ก็คือไม่เต็มเปี่ยม เป็นวิทยาศาสตร์โดยไทยมันก็ว่ามันชั่วขณะโดยสเปซมันก็ไม่เต็มเปี่ยม นั่นก็คือนิพพานที่เราจะมีกันได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ พระพุทธเจ้าเลยยังเป็นของพระอรหันต์ ของพระอรหันต์มันก็แตกต่างกันว่ามันติดต่อกันไม่ขาดสายเพราะมันเด็ดขาดจริงๆไอ้ส่วนของเราเนี่ยมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับ ตามเหตุตามปัจจัย นี่เราก็สังเกตดูตัวเราเองว่าเวลาไหนบ้างที่จิตใจมันเกลี้ยงมันเบาสบายมันเย็นมัน ไม่มีกิเลสรบกวนเลยให้จำไว้อย่างหนึ่ง และเวลาไหนที่มันร้อนอยู่ด้วยราคะโทสะโมหะ มันเป็นอย่างไรก็สังเกตด้วยดีแล้วก็จำไว้ว่านี่เป็นอีกอย่างหนึ่ง เอาไปเปรียบเทียบกันดูนิพพาน กับวัฏฏะสงสารมันต่างกันอย่างไร เมื่อเกิดกิเลสเนี่ยเราเรียกวัฏฏะสงสาร มันมีมโนกรรมที่ปรุงแต่งเป็นความคิดเป็นผลแห่งความคิดเป็นอะไร เป็นรูปแบบวัฏฏะสงสาร วัฏฏะสงสารอย่างนี้นะไม่ใช่อย่างที่เขาพูดกันนั่นก็ต้องตายแล้วตายอีกเข้าลงแล้วเข้าลงอีก จึงจะเป็นวัฏฏะสงสารแบบนู้น แบบที่ไม่สันทิฏฐิโก อย่างนี้เรามันแบบสันทิฏฐิโก วัฏฏะสงสาร คือเกิดกิเลสแล้วก็มีปฏิกิริยาอย่างไรขึ้นมาเป็นทุกข์ เหมือนกับไฟเผาเลย แล้วมันก็ไม่หยุดมันก็ยังจะต่อสู้ดิ้นรนเพื่อเกิดกิเลสอีกแล้วเกิดกิเลสอีกก็แผดเผากันอีกวนอยู่อย่างนี้ ในวัฏสงสารที่เป็นสันทิฏฐิโก ที่มีอยู่ในจิตใจของเรา แต่ที่เขาพูดกันโดยภาษาธรรมดานะก็ว่าต้องเวียนว่ายตายเกิด ข้าวลงแล้วไปเกิดใหม่ตายข้าวลงแล้วไปเกิดใหม่ ข้าวลงแล้วไปเกิดใหม่ไม่มีสิ้นสุดนั่นคือวัฏสงสาร เมื่อเขาพูดอย่างนั้นก็พูดอย่างนั้นผมก็ไม่ได้ไปขัดคอหรือไปลบล้างอะไรเขา ก็ไม่มีความจำเป็นไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไปเลิกล้าง คำพูดเหล่านั้น ให้มันกลายเป็นคนบ้าคนอวดดีคนที่ ยกตั้งตัวเองเป็นศาสดา ก็ไม่ต้อง นั่นเราพูดกันแต่ชนิดที่มันจะเป็นสันทิฏฐิโกก็แล้วกัน เมื่อไรเป็นนรกเมื่อไรเป็นเดรัจฉานเมื่อไรเป็นเปรตเมื่อไรเป็นอสุรกาย เมื่อไรเป็นเทวดาเมื่อไรเป็นพรหมเมื่อไรเป็น โดยคุณธรรมในใจ ก็รู้สึกอยู่ในใจว่าอ้าวกูเป็นสัตว์เดรัจฉาน คือมันโง่มันก็สัตว์เดรัจฉาน นี่เป็นเปรตคือหิวหิวทะเยอทะยานสร้างวิมานในอากาศ เป็นนรกร้อนเหมือนไฟเผาเป็นอสุรกาย ขลาดกลัว ไม่กล้าพูดกล้าคิดกล้าทำไม่กล้าแสดงตนไม่กล้าอะไรต่างๆ ก็มีเป็นสรุปความได้ว่านิพพานสมบูรณ์ เด็ดขาดตายตัวไม่เปลี่ยนแปลง และของสมมติสงฆ์ของบุคคลทั่วไปที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์นั่นคือนิพพานเป็น ขณะขณะ แล้วก็ควรจะพูดว่าไม่เต็มรูป นิพพานชั่วขณะตามเหตุปัจจัย เมื่อว่างกิเลสก็เป็นนิพพานได้พอสมควร แต่ถือว่ารสชาติเดียวกันเนี่ยรสชาติเดียวกัน มันของตัวอย่างต้องมีรสอย่างเดียวกันกับของที่เป็นของจริง มันน้ำทะเลเนี่ยมันก็เค็มอย่างนั้นนะ ที่เรามาจิบชิมดูเป็นตัวอย่างสักนิดมันก็เค็มอย่างนั้น อันนิพพานจริงมันก็ได้สมบูรณ์ตลอดเวลา อันนิพพานชั่วขณะมันก็ไม่สมบูรณ์และไม่ตลอดเวลานี่อย่างนี้ แต่ก็ยังดี เป็นสมัยวิมุตติ เป็นพวกสมัยวิมุตติหลุดพ้นชั่วคราวชั่วขณะก็ยังดี ไม่งั้นมันจะบ้าตาย ถ้ามันมีกิเลสตลอดทุกลมหายใจใจเข้าออกคุณไปคิดดูว่ามันจะเป็นยังไง ไปศึกษาดูเมื่อมีกิเลสมันเป็นยังไง เมื่อมีกิเลสอย่างนั้นทุกลมหายใจเข้าออกไม่กี่วันมันตายแน่ ไม่ตายก็บ้าแล้ว มันขอให้มันมีไว้บ้างก็ยังดีไอ้นิพพานชั่วขณะชั่วขณะ อย่างนั้นก็เวลาหลับที่สนิทที่มันไม่มีกิเลสปรุงขึ้นมา ก็เป็นพักผ่อน ที่ดี เย็นสบาย เพราะนอนหลับสนิท นิพพานะนิพพานะที่เขาสอนกันในโรงเรียนนักธรรมเขาว่าอะไรนะ ไม่ทิ่มแทงหรือไปหมดดับหมด เมื่อผมเรียนผมก็เรียนอย่างนั้นแล้วก็บอกกันมาอย่างนั้น แต่เดี๋ยวนี้เราไปค้นคว้าเองจากพระบาลีจากอรรถกถามันพบ ว่าคำว่านิพพานโดยคำพูดโดยศัพท์โดยนี่มันแปลว่าเย็น มันแปลว่าดับความร้อนหมดความร้อนคือมันเย็น ก็เป็นคำพูดที่ชาวบ้านลูกเล็กเด็กแดงเขาพูดกันอยู่ ในตามบ้านตามเรือนในครัวใน อะไรก็ได้ เช่นว่าข้าวยังร้อนกินไม่ได้ ต้องรอมันนิพพานนิพพานแล้วกินได้อย่างนี้ ก็เคยบอกหลายหนแล้วว่าไอ้คำธรรมะ ไอ้ศัพท์บัญญัติเฉพาะไอ้ technical term ของธรรมะนี่เอามาจากศัพท์ธรรมดาชาวบ้านกลางถนน ในบ้านในเรือนในครัวในทั้งนั้นเลย เพราะว่าเขาจะไม่ตั้งคำใหม่ขึ้นมา พอตั้งคำใหม่ขึ้นมาก็ไม่มีใครฟังถูก เขาคำนั้นมาใช้ให้ความหมายใหม่ เช่นคำว่าถนนสำหรับเดินนะ ก็มาใช้เป็นทางปฏิบัติเพื่อนิพพาน เช่นคำว่าของสกปรก เหม็นโชนั่นนะเอามาเป็นชื่อของกิเลสคำว่ากิเลส คำว่าอาสวะนี่เป็นชื่อของหนองแผล เอามาเป็นชื่อของอาสวะกิเลสอย่างนี้เป็นต้น เอาคำที่ชาวบ้านมีอยู่แล้วมาใช้เป็นคำบัญญัติเฉพาะให้ความหมายใหม่ แม้คำว่านิพพานนี่ก็เหมือนกัน คำว่าสังฆะเราหมู่หรือฝูง ฝูงสัตว์ก็เรียกว่าสังฆะเหมือนกัน พอธรรมะนี่เขา มันก็จะเล็งถึงทรงอยู่ได้ทรงอยู่ได้ไม่ล้ม ใครมีปัญหาอะไรอีก